หลักๆเนี่ยทุกท่านอาจจะทราบแล้วว่า NSL เนี่ยเป็นผู้ผลิต
ครับ
สินค้าให้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น พวกแซนด์วิชอบร้อนที่เราทานกันที่ เซเว่น เวลาหิว แล้วอยากได้อะไรอร่อยๆเร็วๆนะคะ
อืม
ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เขาเป็นการ โอ อี เอ็ม ก็คือว่าแบรนด์เนี่ยเป็นของ เซเว่น เอง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขาพยายามกระจายรายได้ออกจาก เซเว่น ซึ่งเป็นเรื่องดีก็คือว่าผลิตให้
อืม
เซเว่น ก็ดีอยู่แล้วนะคะ มันก็มีรายได้ แต่ไปมีรายได้ เอ่อ ในผลิตภัณฑ์ประเภทอื่นที่เป็นที่เขามีแบรนด์ของตัวเองนะคะ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยดีมากเลย ก็คือว่าเขาไปร่วมหุ้น
ครับ
กับคนที่ เอ่อ เข้าใจลูกค้า
อืม
นะคะ ต้อง เพราะต้องอย่าลืมว่าการที่เรา โอ อี เอ็ม ให้กับ เซเว่น เนี่ย เซเว่น เป็นคนที่เข้าใจลูกค้า
ครับ
ส่วนเรามีโรงงานที่ผลิตได้อย่างดีเยี่ยมเพราะว่าถ้าไม่ดีเยี่ยมจริงๆอ่ะ
อืม
เซเว่น เขา เขา เขามีคุณภาพสินค้าที่ดีเยี่ยมอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าไม่ดีเยี่ยมเขาไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามี เอ่อ ความสามารถในเชิงโรงงานผลิตเนี่ย เราก็ไปหาคนที่เข้าใจลูกค้ามีของอร่อยๆมานะคะ ซึ่ง เอ่อ ปีที่แล้วเนี่ยเขา เอ่อ ไปมี partnership สาม จริงๆ สี่ อัน แต่ว่าอันนึงเลิกไป สาม คนที่เข้าใจลูกค้า แต่คนที่เข้าใจลูกค้าแล้วก็ work ที่สุดก็คือ เบเกอรี่แบรนด์ที่ชื่อว่า Bakewish
ครับ
นะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้ว เขามีหน้าร้านตามห้างนะคะ
อืม
ก็เป็นเบเกอรี่สไตล์ญี่ปุ่น เอ่อ คำเล็กๆที่ไม่แพงอร่อย เอ่อ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ partner กับ Bakewish เนี่ย เอ่อ ร่วมทุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Bakewish อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Bakewish ก็ได้นะคะ พูดง่ายๆว่ามี synergies เพราะ เอ่อ ได้คนที่ถนัดการผลิต
ครับ
นะคะ แล้วที่สำคัญพอมาจอยกันเนี่ย ก็ทำผลิตภัณฑ์แบรนด์ของตัวเองไปขายที่เซเว่นได้
อืม
จริงๆอาจจะอันนี้พูดให้ง่ายเนาะ เพราะเราไม่ได้มีเวลาเยอะ แต่จริงๆเขาทำขายที่อื่นด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ทำอย่างอื่นอีกมากมาย เช่นปังไทยข้าวแท่งอะไร แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการร่วมทุน Bakewish ทำให้ เอ่อ สินค้าที่เป็น own brand เนี่ย เอ่อ เพิ่มขึ้นสูงมาก ก็คือรายได้ปีที่แล้วเนี่ย ร้อยกว่าล้านนะคะ แล้วปีนี้เนี่ยจะกระโดดขึ้น เอ่อ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น เอ่อ ประมาณ สามร้อย ล้าน
ครับ
นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นราคาหุ้น NSL ที่มันน่าตื่นเต้นมากเลยตั้งแต่ เอ่อ ต้นปีเนี่ย
อืม
เอ่อ เราก็จะทราบกันดีว่าตลาดตื่นเต้นในส่วนนี้
อืม
นะคะ ก็ เอ่อ เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้โต มาก แล้วก็อย่าลืมว่าในด้านราคาหุ้นเนี่ย ทั้ง NSL แล้วก็คู่เทียบที่คล้ายๆกันก็คือ ที เอ ซี ซี เนี่ย มันมีประเด็นสะกิดใจคนอยู่อย่างว่า จริงๆไม่ควรจะเทรดแพงเท่าคนอื่น
ครับ
เพราะว่า เอ่อ มันมีการกระจุกตัวของรายได้ที่กับ เซเว่น นะคะ ในกรณีของ NSL เนี่ย สัญญากับ เซเว่น เนี่ยถึง สองพันสามสิบเอ็ด
โอ้โฮ
นะคะ แต่มันก็ยังไม่เหมือนกับบริษัทอื่น เช่นยกตัวอย่างสมมติเถ้าแก่น้อยขายของในเซเว่นก็เป็น
อืม
own brand ก็ไม่มี
ครับ
limit
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ในเชิงหุ้นเนี่ย เอ่อ มันจะให้ พี อี ต่ำกว่า เพราะว่ามันมี
อืม
risk ตรงนี้
ครับ
แต่ทันทีที่เขามีการ diversify ไป own brand
อืม
นะคะ เอ่อ มีหลายตัว แต่ขอพูดแต่ Bake a Wish แล้วกัน ความเสี่ยงตรงนี้ก็จะน้อยลง น้อยลง
อืม
นะคะ แล้วเขาก็ตั้งเป้าว่า own brand เนี่ย เอ่อ เดี๋ยว ปัจจุบันของ ของ เซเว่น แล้วกันมี แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ revenue contribution ปี สองห้า เนี่ยจะเหลือลงเป็น แปดสิบ ซึ่งหมายถึงว่า own brand เนี่ยจะต้อง เอ่อ เติบโตสูงมากนะคะ เอ่อ เราอาจจะไม่ได้เห็นได้ชัดในวันนี้ แต่ว่าก็เป็นเป้าหมายที่อาจจะเรียกว่าทุกคนตื่นเต้นนะคะ ในด้านกำไรปีนี้เนี่ยเรา เอ่อ คาดว่าจะโต ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แตะ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้าน หลักๆจากเรื่องแรกคือ เอ่อ เซเว่นก็ยังโตดี
ครับ
นะคะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราเรียนไป แล้วก็เรื่องที่สอง Own Brand เนี่ยกระโดดอย่างก้าวกระโดดในปีนี้นะคะ เพราะว่า Partnership เนี่ยเริ่มทำปีที่แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดหุ้นเทรดที่ราคาไม่แพงแล้วก็จะไปต่อนะคะ ก็คือ เอ่อ สิบสี่จุดสาม เท่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของ sector ที่ประมาณ สิบ ปลายๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรา เอ่อ เริ่มศึกษาด้วยคำแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สามสิบห้า บาทค่ะ
อืม เขาบอกไหมครับ พี่หนิงว่าเป้าหมายที่เขาจะทำ own own brand เนี่ย สัดส่วนมันจะขึ้นไปอยู่ในระดับไหน
เอ่อ ถ้าดูจากปัจจุบันที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอ่อ ปัจจุบันก็คือ เซเว่น แปดสิบเจ็ดเขาเจ็ด
อืม ครับ
นะคะ ก็แสดงว่าคนอื่น หก
อืม
นะคะ ของคนอื่นเนี่ย คนอื่นมันจะมีพวก เอ่อ frozen food เนาะ ซึ่งมันไม่ค่อยโต
อืม
เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คำถามอีกที โทษที
ก็คือ คือ own brand เนี่ยนะครับ ที่มันจะเป็น key สำคัญในอนาคตเนี่ย เขา เขาตั้งเป้าไหมว่าเขาจะขึ้นไปเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของรายได้ทั้งหมด
เขาไม่ได้ตั้งเป้า แต่ว่าอะไรที่ non seven เนี่ยจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราคิดว่าสัดส่วนอื่นๆ
อืม
เช่น frozen food มันอยู่ที่ หก นะคะ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันตรงนี้อยู่ที่ เจ็ด own brand น่ะ
อืม
แปลว่ามันอาจจะต้องขึ้นไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่อ หรือว่า หนึ่งเท่าใน
อืม
เอ่อ ส องพันยี่สิบห้า ปีหน้าค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งเจ้าตัวเนี้ย margin มันเยอะกว่า โอ อี เอ็ม แน่นอนถูกไหมฮะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีการเปิดเผย
อื
นะคะแต่ว่าที่ได้แน่ๆก็คือพอกำลังการผลิต
ม
ซึ่งมันมี fixed cost อยู่สูงเนี่ย
ครับ ครับ
มันขยายตัวดี
อืมอืม
นะคะ ไม่ว่าจากไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจากเซเว่นหรือว่าของเขา ซึ่งของเขาเนี่ยจะจะเยอะกว่าเซเว่นก็ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ margin ดีขึ้นด้วย
ครับ
ปัจจุบันกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมนะครับอ่ะวันนี้เวลามีไม่เยอะครับพี่หนิง
ได้ค่ะ
ขอสอบถามประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับตัว NSL นะครับแนะนำซื้อนะครับ
แนะนำซื้อค่ะ
ราคาเป้าหมายครับพี่หนิงครับ
สามสิบห้า บาทค่ะ
นะครับ พี อี ก็ยังไม่สูงเนาะสิบสี่เท่า
ยัง ไม่สูงแล้วก็ Synergies กับ Upside ก็คิดว่ายังมีต่อต้องติดตามต่อไปค่ะ
ได้ครับผมวันนี้ขอบพระคุณครับพี่หนิงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ